สวัสดีครับ ผมก็จะมาสอนใช้งานในส่วนของเว็บไซต์หนังสือพิมพ์เครือข่ายบัญชีนะครับ หนังสือพิมพ์เครือข่ายบัญชีเนี่ยจะเป็นหนังสือพิมพ์นะครับที่เปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปนะครับ สามารถใช้บริการลงประกาศหนังสือพิมพ์นะครับ โดยเลือกเทมเพลตอัตโนมัติจากตัวเว็บไซต์นะครับ เพื่อใช้ในการลงประกาศเชิญประชุมผู้ถือหุ้น ลงประกาศอื่นๆทั่วไปนะครับ เรามาเข้าสู่ในส่วนของการใช้งานกันนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้มีในส่วนของ username และ password นะครับ ให้คลิกไปที่ปุ่มทางด้านขวามือด้านบนนะครับ คลิกไปที่ปุ่มลงทะเบียนนะครับ ในการลงทะเบียนนะครับ เราจะใช้แค่ email address นะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ สมมุติว่าผมก็จะไปกรอกเป็นอีเมล kknaudit นะครับ at gmail dot com นะครับ แล้วก็พิมพ์ยืนยันอีเมลอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านได้เลยนะครับ เอาตามที่ทุกคนชอบนะครับ แล้วก็คลิกปุ่มลงทะเบียนนะครับ ทันทีที่เราลงทะเบียนสำเร็จนะครับ ก็จะมีทางด้านขวาบนของเว็บไซต์นะครับ จะลงชื่อเข้าใช้โดยเป็นตัว email address ของเรานะครับ แล้วก็คุณมีเครดิตคงเหลือ สอง เครดิตนะครับ เครดิตคืออะไรนะครับ เครดิตคือในการลงประกาศหนังสือพิมพ์ หนึ่ง ครั้งนะครับ เราจะใช้เครดิต หนึ่ง เครดิตนะครับ เพราะฉะนั้นทันทีที่ทุกคนสมัครสมาชิกนะครับ ทุกคนก็จะมีอีเมล จะมีเครดิตนะครับ ไว้สำหรับใช้งานก็คือ สอง เครดิตฟรีนะครับ สามารถลงประกาศหนังสือพิมพ์ได้ฟรี สอง ครั้งนะครับ ก็ในส่วนของการลงประกาศหนังสือพิมพ์นะครับ ให้ทุกคนคลิกไปที่ปุ่มเลือกเทมเพลตนะครับ ในการเลือกเทมเพลตก็จะมีหัวข้อต่างๆนะครับ เช่นการประชุมปิดงบใหญ่ประจำปี ประชุมย้ายที่อยู่ลดทุนเปลี่ยนแปลงกรรมการนะครับ เปลี่ยนแปลงชื่อบริษัทเพิ่มทุนเนี่ยครับ จะเป็นเทมเพลตสำเร็จรูป สมมุติผมต้องการที่จะเชิญประชุมนะครับ ปิดงบประจำปีนะครับ ผมก็คลิกไปที่เชิญประชุมปิดงบประจำปี จากนั้นระบบนะครับจะแสดงเทมเพลตขึ้นมาอัตโนมัตินะครับ เราสามารถแก้ตัววาระการประชุมได้เลยนะครับ ว่าเราจะมีประชุมอะไรบ้างนะครับ สมมุติผมไม่มีการจ่ายเงินปันผล ผมก็ลบจ่ายเงินปันผลออกนะครับ ก็จะเหลือ ห้า ข้อนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อบริษัทของผมนะครับ ที่จะลงประกาศนะครับ ก็จะเป็นบริษัท เค เค เอ็น Audit นะครับ จำกัด ครั้งที่ประชุมนะครับ ประกาศถึงใครก็ท่านผู้ถือหุ้นทุกท่านนะครับ วันที่จัดประชุมนะครับ ในการจัดประชุมสมมุติว่าผมจัดประชุมวันที่ ยี่สิบ แล้วก็เวลาในการประชุมนะครับ วันที่ เก้า นะครับ สถานที่จัดประชุมก็ใส่เป็นที่อยู่ของบริษัทได้นะครับแยก สี่ขีดเจ็ดขีดสี่นะครับ วันที่ลงโฆษณา สมมุติว่าผมจัดประชุมวันที่ ยี่สิบ ผมลงโฆษณาวันที่ สิบเก้า มกราคมนะครับ แล้วก็ชื่อกรรมการลงนามก็คือ นาย krit katesorn นะครับ แล้วก็ดูตัวอย่างหนังสือพิมพ์นะครับ อันนี้ก็จะทุกคนจะสามารถดูตัวอย่างหนังสือพิมพ์ได้นะครับ ว่าหนังสือพิมพ์ที่เราจะลงเนี่ยจะมีหน้าตายังไงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ แล้วก็ปิด แล้วผมก็ถ้าเกิดผมต้องการลงโฆษณา ผมก็จะคลิกปุ่มลงโฆษณานะครับ คลิกปุ่มลงโฆษณาเสร็จ ระบบจะมีการแจ้งเตือนนะครับ ถ้าสมมุติว่าวันที่เราลงโฆษณากับวันที่จัดประชุมเนี่ยไม่สอดคล้องตามกฎหมายที่กำหนดเนี่ย ระบบก็จะมีการเตือนอย่างเช่นในการประชุมผู้ถือหุ้นนะครับ เพื่ออนุมัติงบประจำปีนะครับ ตามกฎหมายแล้วบอกว่าเราจะต้องประชุมไม่น้อยกว่า เจ็ด วันนะครับ ก็คือเราจะต้องมีการประกาศหนังสือพิมพ์ล่วงหน้าก่อนวันที่จัดประชุม หนึ่ง ครั้งไม่น้อยกว่า เจ็ด วันนะครับ ซึ่งผมจัดประชุมวันที่ ยี่สิบ ลงประกาศวันที่ สิบเก้า ก็จะไม่ได้นะครับ สมมุติว่าผมเลือกที่จะลงประกาศวันที่ สี่ นะครับ ลงโฆษณาไปนะครับ ระบบก็จะสามารถอนุมัติให้เราลงประกาศได้นะครับ เพราะว่าวันที่ลงประกาศกับวันที่จัดประชุมเนี่ยเกิน เจ็ด วันนะครับ จะสังเกตเห็นว่าทันทีที่เราลงประกาศเนี่ยเครดิตเราจะลดลง หนึ่ง เครดิตนะครับ จะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาเป็นรายการของฉันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของโฆษณาของฉันนะครับ ก็จะเป็นโฆษณาทั้งหมดที่เราได้ลงประกาศเอาไว้นะครับ ว่าอันนี้เป็นตัวอย่างหนังสือพิมพ์นะครับ ที่เราลงประวัติการสั่งซื้อนะครับ ว่าเรามีการสั่งซื้อหรือเปล่านะครับ ในกรณีนี้เรายังไม่มีการสั่งซื้อเครดิตนะครับ แล้วก็ประวัติการใช้เครดิตเมื่อกี้เราใช้หนึ่งครั้งก็จะมีว่าเราสมัครสมาชิกได้สองเครดิตนะครับ แล้วก็ลงโฆษณาหนึ่งครั้งเสียหนึ่งเครดิตนะครับ อันนี้กรณีที่เครดิตเราหมดเราจะทำยังไงนะครับ เราให้ไปคลิกคำว่าเติมเครดิตนะครับ ก็จะมีแพ็กเกจสำหรับการซื้อเครดิตทั้งหมดเลยว่า เจ็ดสิบ บาทได้ หนึ่ง เครดิต สามร้อย บาทได้ ห้า เครดิต และ ห้าร้อย บาทได้ สิบ เครดิตนะครับ สมมุติว่าผมต้องการเติมเครดิต ผมก็จะสั่งซื้อนะครับ กดคลิกสั่งซื้อ ก็จะมีให้กรอกใบเสร็จ สมมุติผมไม่ต้องการกรอกใบเสร็จ ผมก็ขีดทิ้งให้หมดเลยนะครับ ไม่ได้ใช้ใบเสร็จไปทำอะไร เลือกวิธีการจ่ายจะแบ่งเป็น สอง วิธีหลักๆนะครับ หนึ่ง คือโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารกับ สอง จ่ายผ่านบัตรเครดิต หรือช่องทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสนะครับ สมมุติว่าผมเลือกวิธีการโอนเงินนะครับ ผมก็จะกดดำเนินการต่อนะครับ ระบบก็จะบอกว่าเราได้สั่งซื้อสำเร็จแล้ว ให้เราไปโอนเงินตามหมายเลขบัญชีที่ให้ไว้นะครับ สมมุติว่าผมไปโอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะเข้าไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ เพื่อไปทำการแจ้งชำระเงินนะครับ คลิกตรงนี้เพื่อแจ้งชำระเงิน หรือเลือกจากเมนูการชำระเงิน แจ้งชำระเงินก็ได้ครับ คลิกแจ้งชำระเงินนะครับ ผมก็จะเลือกรายการสั่งซื้อ ถ้าผมไม่รู้ผมก็เว้นว่างไว้นะครับ สมมุติว่าไม่รู้ก็เว้นว่าง แล้วก็เลือกไปว่าผมโอนเงินเข้าบัญชีกสิกรไทยวันที่เท่าไหร่นะครับ เวลากี่โมงนะครับ จำนวนเงิน เจ็ดสิบ บาทนะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับ ก็จะเป็นการแจ้งชำระเงิน ถ้าทางแอดมินของเว็บไซต์ตรวจสอบว่าได้มีการโอนเงินเข้าจริง ก็จะมีการอนุมัติรายการเติมเครดิต เครดิตเราก็จะเพิ่มขึ้นมาเป็น สอง เครดิตนะครับ ในการดาวน์โหลดหนังสือพิมพ์ทำยังไงนะครับ ให้คลิกไปที่ปุ่มดาวน์โหลดหนังสือพิมพ์นะครับ เราก็จะเลือกวันที่ที่เราต้องการดาวน์โหลดนะครับ โดยสามารถเลือกวันที่ย้อนหลังได้นะครับ หนึ่ง วันเป็นต้นไปนะครับ สมมุติผมเลือกต้องการดาวน์โหลดหนังสือพิมพ์วันที่สาม ผมก็คลิกวันที่สาม มกราคม แล้วก็กดค้นหานะครับ ระบบก็จะโชว์รายการหนังสือพิมพ์มา เราก็คลิกดาวน์โหลดนะครับ ก็จะเป็นหนังสือพิมพ์ออกมาเป็นลักษณะ พี ดี เอฟ ไฟล์นะครับ สามารถกดเซฟไฟล์หรือว่าสั่งปริ้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะจบในส่วนของการสอนวิธีการใช้งานตัวเว็บไซต์หนังสือพิมพ์เครือข่ายบัญชีนะครับ ให้ทุกคนได้เข้าใจขั้นตอนการใช้งานนะครับ แล้วก็ผมจะมาพูดถึงหลักในการลงประกาศหนังสือพิมพ์นะครับ ในการลงประกาศหนังสือพิมพ์เนี่ย ในการนับวันเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นสองมตินะครับ ก็คือมติทั่วไปกับมติพิเศษนะครับ มติทั่วไปเนี่ยเราต้องลงล่วงหน้าก่อนวันจัดประชุมนะครับ เจ็ด วันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเป็น มติพิเศษต้องลงล่วงหน้า ก่อนวันจัดประชุมนะครับ สิบสี่ วันนะครับ อันนี้ก็มติทั่วไปก็เช่นการประชุมผู้ถือหุ้นประจำปี เปลี่ยนแปลงรายชื่อผู้ถือหุ้น เปลี่ยนแปลงกรรมการนะครับ เป็นต้นนะครับ แล้วก็มติพิเศษพวก เปลี่ยนแปลงที่กระทบกับบริคณห์สนธิ การเพิ่มทุน การเลิกกิจการเป็นต้นนะครับ ก็จะขอจบ ในส่วนของ วิดีโอนำเสนอการใช้งานแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ